ใครกำลังมองหาบ้านสไตล์โมเดิร์นต้องนี่เลย บ้านอยู่สบายสนามกีฬา พื้นที่ใช้สอยมากถึง 180 ตารางเมตร มีห้องนอนถึง 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถจะบอกว่าบ้านกว้างมาก สามารถ built-in ได้ตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นโซนนั่งเล่นชั้นวางของหรือว่าโซนรับประทานอาหาร หรือในส่วนของครัวไทยนะคะ จะบอกว่าเลิศสุดๆ พื้นที่ใช้สอยเยอะจริงๆ
พอถัดจากครัวนะคะ เปิดประตูออกไปนะคะ พื้นที่หลังบ้านนะคะ สามารถเดินเล่นปลูกผักเลี้ยงสัตว์หรือว่า built-in เพิ่มเติมได้เลย
และในส่วนของชั้นหนึ่งนะคะ ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนอนนะคะสำหรับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุหรือมีเด็ก ไม่ต้องกังวลเรื่องการขึ้นลงบันไดเลยนะคะ เพราะว่าสะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูที่ชั้น 2 กันนะคะ เพราะว่าชั้น 2 มีถึง 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ 2 ห้องน้ำเลยนี่นะและทุกห้องนะคะ กระจกเยอะมากๆ จะบอกว่าแสงส่องเข้าถึงไม่ต้องกลัวห้องมืดเลยนะที่สำคัญช่วยให้ประหยัดไฟสุดๆเลย บรรยากาศทุกห้องนะคะ จะบอกว่าเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นส่วนของห้องน้ำรวมของชั้น 2 นะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ Master Bedroom จะบอกว่าห้องกว้างมาก แล้วภายใน Master Bedroom นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวจะบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใน Master Bedroom นะคะ ก็สามารถเปิดประตูออกไปสู่ระเบียงด้านนอกได้ จะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆ
และพื้นที่ทุกตารางเมตรของเขานะคะ ออกแบบมาตอบโจทย์กับทุกครอบครัวเลย ถ้าใครนะคะกำลังมองหาบ้านทำเลคุ้มค่าเดินทางสะดวกสบายต้องบ้านอยู่สบายสนามกีฬานะคะ เพราะว่าเขาอยู่สบายสมชื่อจริงๆค่ะ